ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ต้นโพสต์ภาพคู่สาวสวยอะหรือว่าจะเป็นคนนี้ ตั้งแต่ที่เลิกกับนางเอกดังก็ครองตัวเป็นโสดมาโดยตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับต้น ซึ่งที่ผ่านมาแฟนๆหลายคนก็เชียร์ให้เจ้าตัวเปิดใจ แต่สุดท้ายแล้วเจ้าตัวก็ยังตอบเหมือนเดิมว่าโสด ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆแอบลุ้นแอบเชียร์กันอีกครั้ง หลังต้นออกมาโพสต์ภาพคู่กับนักแสดงสาวมีนสรันทรคล้ายอุดม พร้อมแคปชั่นว่าคนที่คิดไปเองคือคนที่ไม่มีใครไปส่ง แถมเพื่อนสนิทของต้นอย่างไอซ์พิชพงศ์ก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ชวนลุ้นอีก แหมเพื่อนสนิทของต้นเข้ามาแซวเองแบบนี้ก็ทำเอาแฟนๆอดคิดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ซึ่งหลายคนก็ลงเรือจิ้นคู่นี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเคมีดีงานมาก เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งหล่อสมกันเลยจริงๆ